สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันอีกครั้งในรายการความรู้คู่บ้านกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสงครามและดิฉันขวัญจุฑาเด่นคงแก้วรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะวันนี้ในช่วงถามตอบเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามมาตรา ยี่สิบ ตรีนะคะจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ศาลนะคะว่าจะมีวิธีการดำเนินการหรือว่าขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ คำถามแรกนะคะที่ถามมาจากทางบ้านนะคะถามว่ากรณีที่ผู้ร้องยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องต่อศาลที่ไม่มีเขตอำนาจเนี่ยอย่างนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่จะทำยังไงนะคะคำตอบก็คือว่าเจ้าหน้าที่ศาลก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมไปยื่นคำร้องต่อศาลที่มีเขตอำนาจหรือว่ายื่นให้ถูกศาลต่อไปนั่นเองนะคะ คำถามข้อต่อมานะคะถามว่าเมื่อผู้ร้องยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องต่อเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่จะปฏิบัติอย่างไรนะคะคำตอบก็คือว่าเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบคำร้องเบื้องต้นนะคะหากตรวจสอบแล้วครบถ้วนเป็นไปตามหลักเกณฑ์ก็จะเสนอศาลเพื่อพิจารณาสั่งรับคำร้องไว้นั่นเองค่ะ และก็คำถามอีกข้อหนึ่งนะคะถามว่าเมื่อศาลมีคำสั่งรับคำร้องแล้วต่อมาเจ้าหน้าที่ออกเลขข้อพิพาทเป็นคดีดำหมายเลขกฟวที่เท่านั้นเท่านั้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ศาลจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ข้อนี้เนี่ยแบ่งตอบเป็นสองกรณีนะคะกรณีแรกก็คือว่ากรณีที่ผู้ร้องยื่นคำร้องด้วยตนเองก็คือยื่นเป็นกระดาษอย่างเงี้ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะทำการส่ง หนังสือเชิญชวนนะคะพร้อมกับคำร้องที่เป็นสำเนานะคะแนบไปด้วยนะคะแล้วก็ส่งไปให้คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนตอบรับนั่นเองค่ะ ส่วนกรณีอีกหนึ่งนะคะก็คือว่าเป็นกรณีที่ผู้ร้องยื่นคำร้องผ่านระบบ ซี ออส แล้วก็มีอีเมลของคู่กรณีอีกฝ่ายนะคะอย่างนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเสนอศาลพิจารณามีคำสั่งผ่านทางระบบนะคะเมื่อศาลท่านมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาแล้วระบบก็จะส่งหนังสือเชิญชวนไปยังคู่กรณีอีกฝ่ายโดยอัตโนมัติทางอีเมลนะคะแล้วก็จะกำหนดให้ตอบกลับภายใน สิบห้า วันนับแต่วันส่งคำร้องนั่นเองค่ะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีค่ะ